รีวิว Samsung Galaxy Tab เอส เก้า ทั้งซีรีส์เลยนะครับผม สาม ตัวแบบนี้เนี่ยมันต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้มาคุยตรงนี้ให้ฟังกันนะครับผมไป ก็หลังจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับได้สรุปคร่าวๆกันไปนะอาจจะมีจับได้แค่แบบตัวเดียวอะไรเงี้ยเพราะว่างานรีบมากเลย <laughs> แต่ตอนนี้นะตี๋ไอซ์ได้ครบทั้ง สาม ตัว สาม ขนาดอย่างตัวนี้นี่ตัวของ Galaxy Tab เอส เก้า ธรรมดานะครับผมตัวข้างนี้ตัว Plus นะฮะและตัวใหญ่ตรงกลางนี้ตัว Ultra นะครับมาครบทั้ง สาม ขนาดเดี๋ยวคลิปนี้จะมาเจาะลึกๆหน่อยว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วแต่ละตัวมันมีความต่างความเหมือนตรงไหนบ้างนะครับผมเผื่อใครที่กำลังลังเลอยู่เอ๊ะจริงๆอยากจะได้จอใหญ่แต่มันก็จะต่างกับจอเล็กไหมนะเสริมใน feeling ของการใช้งานด้วยนะครับว่ามันแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนอ่ะอย่างแรกขอเริ่มที่เรื่องที่ สาม ตัวเนี้ยเหมือนก่อนแล้วกันนั่นก็คือเรื่องของหน้าจอนะครับบางคนเอ้ยขนาดหน้าจอมันก็ต่างกันนี่นะใช่ครับขนาดหน้าจอต่างกันแต่ตัวของ panel หรือว่าความคมชัดของหน้าจอนะครับผมตัวนี้เนี่ยได้มาเรียกได้ว่าเทียบเคียงกันมากๆเลยในแง่ของ panel หน้าจอรอบนี้นะถ้าไปดูในฝั่งของ เอส แปด นะครับเขาจะมีการเรียกว่าไงแบ่งชนชั้นกันเล็กน้อยว่ารุ่นเล็กได้เป็นตัวของ เอ ที เอฟ ที นะรุ่นกลางได้เป็นตัวของ โอ แอล อี ดี นะรุ่นใหญ่เป็นเอ่อ AMOLED แต่รอบนี้นะครับทั้ง สาม ตัวได้หน้าจอเป็น Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ นะครับซึ่งหลายคนน่าจะพอรู้กันนะว่า Super Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ ของ Samsung นะครับผมขึ้นชื่อเรื่องสีสวยสดงดงามอยู่แล้วและด้วยความเป็น สอง เอ็กซ์ เนาะตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ทั้ง สาม ตัวเลยนะครับเอาไปดูหนังดูซีรีส์บอกเลยว่าฟินตาสุดๆนะครับแต่ก็อยู่ที่ขนาดแล้วล่ะว่าชอบแบบไหนอีกหนึ่งอย่างที่เสริมเติมเข้ามาทำให้รุ่น Tab เอส เก้า ทั้งซีรีส์ทั้ง สาม ตัวตรงนี้เนี่ยมันเด่นขึ้นมาอีกนะครับผมก็คือใช้งานภายนอกอาคารหรือว่าเอ้ยนอกบ้านกลางจงกลางแจ้งก็ว่ากันไปซึ่งบางคนเป็นวิศวกรวิศวกรออกไซต์งงไซต์งานก็ว่ากันไปตัวของ Galaxy Tab เอส เก้า รอบนี้นะครับเขามีตัว boost แสงนะทำให้สามารถทำงานในที่กลางแจ้งได้ดีขึ้นซึ่งทั้ง สาม ตัวก็เก่งเรื่องการทำงานกลางแจ้งตรงนี้ขึ้นมาหมดเลยและในส่วนที่เหมือนกันอีกนะครับเรียกได้ว่ามาเท่าเทียมทั้งหน้าจอแล้วขุมพลังของทั้ง สาม ตัวก็ยังคงเร็วแรงพอๆกันเลยนะครับเทียบเคียงกันมาเลยเพราะว่าเขาใช้ชิปเป็นตัวของ Snapdragon แปด Gen สอง เหมือนเหมือนกันแรงปื๊ดปราดได้เหมือนกันทั้งในแง่ของการเล่นโซเชียลนะครับบอกเลยว่าพวกแท็บเล็ตต่างๆมันลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดได้อยู่แล้วและทั้งสามตัวทำได้ดีอยู่แล้วทั้งสามตัวก็ทำการเล่นเกมออกมาได้ดีเพราะว่า Snapdragon แปด Gen สอง ตัวนี้คือตัวท็อปสุดๆของในฝั่ง Android ในปีนี้ซึ่งนอกจากในเรื่องของการดูหนังเล่นเกมไปแล้วเรื่องของ Multi Touch หรือว่า Multitasking ในการทำงานหลายๆแอปหลายๆโปรแกรม พร้อมๆกัน Samsung เนี่ยอันนี้คือข้อดีหนึ่งคือเขาสามารถเอาแอปอะไรก็ได้นะครับเปิดมาเป็นหน้าจอแยกได้เกือบทั้งหมดรวมไปถึงจะเปิดเป็นหน้าต่าง pop-up ขึ้นมาก็ได้จอใหญ่จอเล็กดู YouTube ซีกหนึ่งนะฮะอันบนเป็นจดตามนะอันล่างฟาร์มเกมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนในฝั่งของการทำงานบนฝั่งของโน้ตบุ๊กก็ได้นะพร้อมๆกันไปเลย สาม สี่ ห้า อย่างอย่างเงี้ยนะก็ถือว่าเป็นจุดเด่นหนึ่งที่ Samsung Galaxy Tab เอส เก้า Series ทำได้ดีมากๆเลยนะครับกับอีกหนึ่งอย่างที่ทั้ง สาม ตัวนะครับผมอันนี้เรียกว่า Samsung ไม่กักแล้วให้มาเหมือนกันหมดนะครับและก็เป็นครั้งแรกของในฝั่งแท็บเล็ตด้วยนะตัวของ Tab เอส เก้า Series ทั้งหมดทนฝุ่นทนน้ำแล้วนะครับเขาน่าจะเล็งเห็นว่าในการใช้ชีวิตของทุกคนในประจำวันนี้เขาน่าจะเสริมให้สามารถไปใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆอย่างบางคนนั่งอยู่ข้างสระว่ายน้ำอยากทำงาน feel feel แบบสบายๆแล้วกังวลป้มมีคนโดดน้ำน้ำกระจายเข้ามาบางคนโอ้โหกังวลเลยว่าข้อมูลหลายๆอย่างมันจะเสียหายหรือเปล่าตัวของ Tab เอส เก้า Series ทั้งหมดนะครับตอนนี้มีการทนฝุ่นทนน้ำได้เรตติ้งนะครับ ไอ พี หกสิบแปด เรียบร้อยแล้วตอนไปเกาหลีนะครับเขาแบบว่าจุ่มน้ำโชว์ได้เลยและยังเขียนต่างๆในใต้น้ำได้อีกต่างหากเพราะฉะนั้นนะครับความกังวลใจหลายๆอย่างของการใช้พวกแท็บเล็ตจอใหญ่ๆอะไรเงี้ยการพกพาอะไรเงี้ยมันดูสบายใจมากยิ่งขึ้นอย่างสถานการณ์บางคนเนี่ยทำงานอยู่นะใส่กระโปรงใส่กระเป๋าไปและเกิดเหตุแบบพวกฝนตกลงมาเออแท็บเล็ตอื่นๆนะเราก็ต้องใส่กระเป๋ากันไว้อย่างดีนะแต่อันนี้คือถ้าเป็นตัวใหญ่อย่าง Tab เอส เก้า Ultra นะฮะเราสามารถเอามาบังฝนได้เลยนะ <laughs> นี่เธอบังฝนด้วยกันไหม <laughs> เราจะสบายใจถึงขั้นนั้นได้เลยนะอันนี้คือทดสอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าสามารถทนน้ำได้จริงๆดีเยี่ยมเขาคิดมาให้กับคนที่อยากจะใช้งานหลายๆที่มากขึ้นเออรวมไปถึงแบบบางคนเข้าห้องน้ำห้องน้ำอยากดูซีรีส์ต่ออ่าติดซีรีส์อย่างเงี้ยมุบวงมุบวิ่งเงี้ย <laughs> ดูกันไปได้นะครับผมในห้องน้ำก็สบายเลยอ่าใช่อ่างนงอ่างน้ำก็ได้นะครับนอกจากนี้ยังมีอะไรได้เหมือนกันอีกนะครับผมนั่นก็คือการรองรับปากกาและก็มีปากกา S Pen นะครับผมแถมมาอยู่ในกล่องทุกรุ่นไม่มีกักไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับผมเขาให้มาอยู่ในกล่องเลยและอย่างที่บอกตัวของปากกา S Pen รอบนี้นะครับสามารถจะนำไปเขียนใต้น้ำได้ด้วยนะเออเจ๋งแจ๋วเลยนะครับแล้วก็ feeling ในการวาดในการเขียนเนี่ยก็ถือว่ายังทำได้ดีอยู่เสมอมานะครับตัวของปากกา S Pen ก็ขนาดไซส์เล็กกระทัดรัดนะการใช้งานโดยรวมถือว่าเจ๋งมากๆเลยแล้วก็ feeling ในการจดการเขียนเนี่ยมันจะแบบว่าถ้าใครเปิดเสียงมานะมันจะได้ยินเสียงเวลาตอนจดมันจะฟืดฟืดฟืดเป็น feel ปากกาลงบนกระดาษอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับและอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะชูเลยนะบางคนอาจจะ ไม่ค่อยรู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆตัวของ S Pen เนี่ยมันเป็นตัวที่สามารถแปลภาษาทำให้เราเรียนภาษาได้เก่งขึ้นได้ง่ายๆมากๆเลยนะครับผมมันมีหัวข้อการกดปากกาขึ้นมาปุ๊บนะทุกคนมันจะมีหัวข้อด้านข้างปากกาเนี่ยมันจะมีคำว่าแปลภาษา ซึ่งการแปลภาษาตรงนี้นะเราสามารถเอาปากกา S Pen ตรงนี้นะครับไป จ่อไว้กับคำภาษาอังกฤษหรือว่าคำภาษาต่างประเทศไหนก็ได้นะครับผมบนหน้าจอเราเลยไม่ว่าจะเป็นจะต้องเป็นรูปภาพแตะเข้าไปปุ๊บนะคำนั้นน่ะขึ้นคำแปลมาให้เราได้เลยโดยที่เราไม่ต้องแคปแล้วไปค้นหาคำอีกทีหนึ่งบนหน้าจอเราได้เลยถือว่าเฮ้ยเป็นอะไรที่ทาง Samsung เด่นแล้วก็เก่งมากๆจริงๆอาจจะไม่แค่เฉพาะตัวของ Tab เอส เก้า นะฝั่งของ Samsung ที่มีปากกาอะไรเงี้ยอย่างตัวของ เอส ยี่สิบสาม อะไรเงี้ยก็ทำได้เหมือนกันนะครับอันนี้เลยเสริมอีกนิดนึงเผื่อบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้ถึงฟีเจอร์ตรงนี้แต่อยากจะชูจุดนี้จริงๆทำให้คนที่อยากจะเรียนภาษาเนี่ยได้เรียนภาษาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นบนหน้าจอทุกที่เลยนะครับผมเจ๋งจริงๆนะซึ่งอีกหนึ่งอันที่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นจุดที่หลายๆคนก็ให้ความสนใจนะครับนั่นก็คือเรื่องของลำโพงลำโพงทั้งสามตัวนะครับตัวนี้เป็นแบบลำโพงบนล่างซ้ายขวาปึ๊ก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 จัดให้มาอัดเต็มแล้วก็จูนด้วย เอ เค จี นะครับ Samsung ก็โคกับ เอ เค จี ทุกๆปีอยู่แล้วนะครับก็ได้เสียงที่รองรับ Dolby ด้วยนะครับเสียงมีมิติด้วยแต่จะต่างกันนิดหน่อยก็คือเรื่องความใหญ่ของลำโพงแล้วกันนะเนื่องจากมันก็ต้องดูเทียบขนาดตัวกันอีกทีหนึ่งยิ่งตัวใหญ่ก็ยิ่งเสียงดังมากขึ้นนะครับแต่ลองดูละเสียง ดูหนังได้แบบอรรถรสสุดและหนึ่งความเหมือนนะครับผมที่ทำให้ตัวของ Tab เอส เก้า รอบนี้เนี่ยเฮ้ยหลายๆคนเริ่มเทเริ่มเอ่อกลับมาใส่ใจสนใจอย่างตรง Tab เอส เก้า Series นี้มากขึ้นนะครับผมนั่นก็คือการรองรับแอปพลิเคชันหลายๆแอปพลิเคชันที่ปกติจะอยู่ในฝั่งของแบรนด์นะฮะเพื่อนบ้านที่เขาจะผูกขาดระดับหนึ่งแต่ตอนนี้มาอยู่ในตัวของ Samsung Galaxy Tab เอส เก้า เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือในฝั่งของ Good Note แล้วก็ Luma Fusion นะแอปพลิเคชันตัดต่อครับแอปพลิเคชันในการจดเออรอบนี้ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเป็น Good Note ตรงนี้เนี่ยใครที่สมมติจัดไปไม่ว่าจะเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กตัวกลางอะไรก็ตามนะ Good Note ได้ใช้ฟรีๆไปเลยครับหนึ่งปีนะครับผมก็เอาไปเขียนเอาไปจดเอาไปวาดนะเอาไปใช้เรื่องของการเรียนได้อย่างสบายๆหนึ่งปีไปเลยแต่ส่วนปีสองปีสามเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องรอดู feedback กันอีกทีนึงว่าเอ้ยเขาจะยังเปิดให้ฟรีไหมหรืออาจจะจ่ายครึ่งราคาก็ว่ากันไปในเรื่องของการจดการเขียนกันว่าทำได้เลยนะครับแต่อาจจะยังไม่ได้เต็มประสิทธิภาพเท่าในฝั่งของ Apple แล้วกันนะฮะเราเลยคือ Apple เลยนะอาจจะต้องรออัปเดตเรื่อยๆภายหลังนะฮะให้เขาเพิ่มฟีเจอร์สติ๊กกงสติ๊กเกอร์อะไรหลายๆอย่างให้มันเทียบเคียงในฝั่งของ Apple ได้เมื่อกี้คือที่เหมือนกันนะครับผมเรามาดูข้อแตกต่างกันบ้างเผื่อหลายๆคนจะต้องพิจารณาหนักๆว่าเฮ้ย สอง สาม ตัวตรงนี้มันแตกต่างยังไงตรงไหนอย่างแรกเลยนะครับผมแน่นอนเรื่องของขนาดตัวน้องเขาเนี่ยแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับผมรุ่นเล็กสุดอย่างตัวของ Tab เอส เก้า เนาะขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบจุดเก้า นิ้ว อันนี้ก็ไปเทียบเคียงในฝั่งของ iPad ก็ iPad Air หรือจริงๆมันก็ไปชนกับตัวของ Pro สิบเอ็ด นิ้วได้ มันขนาดไซส์เดียวกัน ถัดมาเป็นตัว Plus นะ Plus เนี่ยอยู่ที่ สิบสอง องจุดสี่ และตัวพี่ใหญ่ไซส์ Big Berm Ultra หน้าจอเบิ่มเทิมแบบนี้ก็คือ สิบสี่จุดหก จับเหมือนได้ทีวีเครื่องน้อยเครื่องหนึ่งได้เลยนะ แน่นอนขนาดหน้าจอที่ต่างกัน จุดประสงค์การใช้งานมันก็น่าจะต่างกันระดับหนึ่งนะครับ อย่างตัวของ เอส เก้า น่าจะเหมาะแก่การพกพาซะส่วนใหญ่ไปทำงานอะไรเงี้ยนะครับผมอาจใช้จดใช้วาดถือได้ไม่หนักมาก แต่ถ้าใครอยากจะได้พื้นที่เริ่มขึ้นมาแบบว่าเฮ้ยวาดลงวาดรูปเสริมเข้ามาหน่อย หรือจดที่มันใหญ่ๆขึ้นมาหน่อยอาจจะเป็นตัวของเอ่อ เอส เก้า Plus ตัวนี้นะครับให้มันตอบโจทย์หน่อยตัว สิบสองจุดสี่ มันก็ใหญ่มากไหมมันก็ไม่ได้เชิงว่าใหญ่มากนะ มันก็ถือว่ากำลังดี แต่ถ้าไอตัว สิบสี่จุดหก ตัวนี้เนี่ยไซส์ใหญ่บิ๊กเบิ้มขึ้นมามากๆ อันเนี้ยน่าจะตอบโจทย์กับคนที่ต้องการหยิบตัวเนี้ยไปทำงานอย่างจริง ๆ จังๆ หรือว่าจะพกมาบวกกับพวกคีย์บงคีย์บอร์ดเสริมเข้าไปก็คือโน้ตบุ๊กดีๆเครื่องหนึ่งนั่นเอง ถือพีทรง present ได้เลยนะครับปื๊บปื๊บปัดปัด present ไปง่ายๆได้ หรือว่าอยากจะเอาไปเสพคอนเทนต์ดูหนังฟังเพลง อันนี้น่าจะตอบโจทย์กับแต่ละคนมากกว่าต้องดูว่าตัวเองเนี่ยเฮ้ยโอเคกับหน้าจอขนาดไหนเน้นพกพาไหมหรือว่าอยู่กับที่ต้องลองเลือกกันดู ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยขนาดน้ำหนักการพกพาก็อย่างที่บอกมันก็เล็กใหญ่ตามกันไป ซึ่งแน่นอนตามขนาดตัวที่เพิ่มขึ้นมาเรื่องของแบตเตอรี่ก็ต่างตามไปด้วยนะครับผมถ้าเป็นในฝั่งของตัว Tab เอส เก้า ธรรมดานะครับได้แบตอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ขยับขึ้นมาเป็นตัว เอส เก้า Plus นะครับได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น กับอีก เก้าสิบ มิลลิแอมป์และถ้าเป็นตัวใหญ่สุดนะครับในตัวของ Ultra เนาะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กับอีก สองร้อย มิลลิแอมป์ไปเลย ก็จะมีการส่งผลต่อระยะเวลาการใช้งาน แต่จากที่ลองตัวของ Samsung Galaxy Tab เอส เก้า Ultra ตัวใหญ่เลยนะ ถ้าเปิดดูหนังอะไรต่างๆเนี่ย เปิดแบบลากยาวจริงๆอ่ะ สิบเอ็ด สิบสอง ชั่วโมงอ่ะยังดูไหวนะ เออ แต่ใครจะดูหนังลากยาว สิบเอ็ด สิบสอง ชั่วโมงขนาดนั้นไหม <laughs> ตัวเล็กก็อาจจะลดหลั่นลงมาตามกันนิดหน่อยนะครับ อาจจะเหลือสักประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมง เหลือมาสัก ห้าหก ชั่วโมงในการดูหนังต่อเนื่องอย่างเงี้ยนะครับ แต่ยังไงถ้าใช้งานทั่วไปมีการเปิดปิดบ้างเนี่ยทั้งวันได้แน่นอนสบายอยู่แล้วกับพวกตระกูลเอ่อแท็บเล็ตหรือ Tab เอส เก้า ของ Samsung ตรงนี้อยู่แล้วนะครับนี่แหละอีกหนึ่งความต่างนะครับผมน่าจะเสริมในฝั่งของคนที่ทำคอนเทนต์อยากจะจบให้เสร็จภายในตัวของ Samsung Galaxy Tab เอส เก้า ตัวนี้ก็คือเรื่องของกล้องนั่นเองนะครับผมกล้องทั้ง สาม ตัวเนี่ยมันจะมีความเหมือนแล้วก็ความต่างกันประมาณหนึ่งนะครับถ้าไปดูที่กล้องหลังก่อนเนาะอย่างตัวน้องเล็กเขานะครับผมตัวของ Tab เอส เก้า อันนี้กล้องหลังเขาจะเหลือแค่ตัวเดียวจากตัวของ Tab เอส แปด ที่มีตัว Ultra Wide ด้วย แต่ตัว Tab เอส เก้า จะเหลือแค่ตัว Wide อย่างเดียวนะครับผม สิบสาม ล้านนะครับเหลือแค่ตัวเดียวเลยนะบางคนก็บ่นๆอยู่ว่าเอ๊ะตัดออกไป แต่ก็อย่างที่บอกมันแลกมากับอะไรหลายๆอย่างหนังหน้าจอที่มันคมขึ้นชัดขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อย่างเงี้ยนะครับเสริมๆกันไปต้องดูถั่วๆว่าเอ้ยแต่ละคนใช้งานเอ่อ Ultra Wide กันบ่อยไหมขยับขึ้นมาเป็นตัวของ Tab เอส เก้า Plus นะครับผมตัวนี้กับตัว Ultra กล้องหลังเหมือนกันเลยนะครับได้ สอง ตัวได้ตัว Wide สิบสาม ล้าน แล้วก็ตัว Ultra Wide แปด ล้านนะครับผมซึ่งความคมชัดอะไรต่างๆกล้องหลังเนี่ยจากที่ไปลองมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมถือว่าทำออกมาได้ดีนะยังคงสไตล์ความเป็น Samsung ได้ดีทั้งเรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับผมถือว่าใครที่ชอบใจสไตล์ของ Samsung ก็น่าจะถูกใจในการเอาตัวแท็บเล็ต Tab เอส เก้า ตัวนี้ไปใช้งานถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้เหมือนกันนะครับแต่อีกหนึ่งความต่างคือเรื่องของกล้องหน้ากล้องหน้าก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันกริบทุกตัวต้องดูตัวที่น้องเล็กก่อนอย่างตัวของ Tab เอส เก้า กับตัวของ Tab เอส เก้า Plus ตัวนี้เนี่ยกล้องหน้าจะได้เหมือนกันนะครับมีแค่ตัวเดียวก็คือที่เป็น Ultra Wide นะครับสิบสองล้านเปิด Ultra Wide ปุ๊บกว้างมากนะครับผมแต่พี่ใหญ่ตัวของ Tab เอส เก้า Ultra ตัวนี้นะก็จะได้อะไรที่พิเศษขึ้นมาหน่อยก็คือมีกล้องหน้านะครับสองตัวก็คือจะมีตัวที่เป็นเลนส์ wide เลยนะครับผมสิบสองล้านแล้วก็ตัว Ultra Wide เลยสิบสองล้านตรงนี้มันต่างกันยังไงนะครับก็คือถ้าเวลาตัวของ Tab เอส เก้า เอส เก้า Plus นะฮะเวลาอยากจะถ่ายมุมที่มันแคบๆหน่อยเนี่ยมันคือการเอาตัวเลนส์ Ultra Wide นะครับไป crop ให้อยู่ตรงกลางเออมันจะได้เฟรมที่แคบๆหน่อยนะครับแต่ถ้าได้ประสิทธิภาพเต็มๆเนี่ยต้องเปิดแบบ Ultra Wide เนาะแต่สำหรับตัวของ Ultra นะครับผมทั้งมุมแคบมุมกว้างคุณภาพจะไม่ drop ไม่ตกนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างซึ่งทั้งสามตัวในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนิดหนึ่งนะครับด้านหลังก็ถ่ายวิดีโอได้ถึง โฟร์ เค นะครับผมสามสิบเฟรมในตัวของกล้องหลักแต่ตัว Ultra Wide กล้องหลังได้แค่ Full เอช ดี นะซึ่งตัวกล้องหน้าก็ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมได้เหมือนกันหมดแต่แค่ตัวนี้จะมีการปรับมุมมองกว้างแคบที่เป็น โฟร์ เค ได้นี่คือข้อแตกต่างนะในเรื่องของกล้องก็อยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนแล้วกันนะครับว่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ยังไงนะแต่ถือว่าคุณภาพต่างๆวิดีโอก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับกับตัวของ Tab เอส เก้า Series ตรงนี้เนาะสำหรับความต่างสุดท้ายนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะจุดพิจารณาหลักๆของหลายๆคนเลยก็ตามนะครับนั่นก็คือเรื่องของราคา <laughs> ราคาปุ๊บเนี่ยหลายคนถึงกับโอ้จริงๆเอาเนี่ยมาเป็นอันแรกนะทุกคนตัดสินใจถูกเลย <laughs> เออนะครับเรื่องราคาก็มีส่วนต่างซึ่งทั้งสามตัวก็ราคาแตกต่างกันไปซึ่งมันก็จะพ่วงกับเรื่องของความจุด้วยเรื่องของการรองรับ ห้าจี หรือเป็นตัว Wi-Fi ด้วยนะครับผมมันก็จะเสริมๆกันไปเนาะถ้าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับในฝั่งของ Tab เอส เก้า ธรรมดาตัวนี้จะเริ่มมีแบบ Wi-Fi นะครับเป็น Wi-Fi และต่ำสุดก็คือ แรม แปด จิก ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับในราคา สองหมื่นแปดพัน กับอีก เก้าร้อย บาทซึ่งถือว่าเป็นราคาเริ่มต้นที่เป็นมิตรระดับหนึ่งแล้วกัน <laughs> กับฟีเจอร์ที่ได้เยอะขนาดนี้ได้หน้าจอ โอ แอล อี ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะโอ้แต่ก็อาจจะมีตัวแรม สิบสอง ความจุ สองร้อยหก ที่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับผมในราคา สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับก็จะกระโดดขึ้นมาอีกนิดนึงเผื่อคนที่ต้องการแรมที่เยอะขึ้นความจุเยอะขึ้นนะครับผมก็จะแตกต่างกันตรงนี้และในฝั่งของการที่จะใช้ใส่ซิม ห้าจี นะครับผมตัวของรุ่น เอส เก้า ธรรมดานะจะได้แรม แปด นะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ในราคา สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับผมอ่ะก็เลือกเอากันไปแล้วกันส่วนตัวของ Tab เอส เก้า Plus นะฮะตรงนี้เนี่ยก็จะมีให้เลือกอยู่ทั้งแบบ Wi-Fi แล้วก็แบบ cellular ใส่ซิม ห้าจี เริ่มต้นตัวนี้เป็นแรม สิบสอง สองห้าหก ไปเลยนะไม่มีแรม แปดร้อยยี่สิบแปด นะครับทุกคนต้องโดดเป็นราคาตรงนี้ในตัวของ Wi-Fi ราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย กับหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นและถ้าเป็นแบบที่ใช้ ห้าจี ใส่ซิมได้จะอยู่ที่ราคา สามหมื่นเเก้าพันเก้าร้อย บาทเลย อันนี้เสริมเข้ามาหน่อย มีอีกหนึ่งความจุเผื่อคนที่อยากจะให้มันได้เก็บรูปเก็บอะไรต่างๆได้เยอะขึ้นนะครับผมตัวนี้มี ห้าหนึ่งสอง ด้วยนะ ก็จะได้แรม สิบสอง เหมือนกันนะครับในราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นั่นเองนะครับผมอ่าก็จะตึ๊ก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 มีราคาเสริมความจุเข้าไปนะครับผมมาแล้วมาดูพี่ใหญ่นะฮะตัวของ Tab เอส เก้า Ultra กันบ้าง ตัวนี้จะมีอยู่ สอง ความจุด้วยกันนะครับที่ขายอยู่ในประเทศไทยนะก็คือ สองห้าหก กับ ห้าหนึ่งสอง แต่ในฝั่งของ Tab เอส เก้า อันนี้อาจจะพิเศษขึ้นมานิดนึงก็คือจะมีแค่เฉพาะตัว ห้าจี นะครับจะไม่มีตัว Wi-Fi เฉยๆนะอ่าโดดมาเริ่มมาก็เป็น ห้าจี เลยนะครับจะได้เป็นแรม สิบสอง นะครับทั้งคู่เลยนะในตัว สองห้าหก นะครับราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย เลย และในตัว ห้าร้อยสิบสอง ตัวนี้ ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับก็จะได้จัดเต็มไปจอใหญ่นะแน่นๆเลยเออลืมบอกไปทั้ง สาม ตัวเห็นราคาต่างกันแบบนี้ ยังมีอันนึงที่เสริมเข้ามานะครับผมบางคนบอกโอ้ยความจุชั้นน้อยอ่ะตืดๆหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เอง แต่ทั้ง สาม ตัวนะครับสามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้ถึงหนึ่งเทราไบต์ทั้ง สาม ตัวเลยเผื่อใครอยากจะเก็บคงเก็บภาพลงเอ่อ micro เอส ดี card เสริมไปนะครับผมก็ทำได้เหมือนกันทั้งหมดเลย อันนี้อยากจะเสริมทุกคนนะครับที่ดูกันถึงตอนนี้นะถ้าพลาดตอนนี้ไปก็คือรู้สึกว่าอาจจะพลาดไปเลยต่อชีวิต <laughs> เราเล่นนะครับก็คือเรื่องของกล่องนะฮะแท็บ เอส เก้า นอกจากเขาแถมปากกาเข้ามานะ ซึ่งมันจะมีบางอย่างที่เฮ้ยทำไมถึงไม่แถมมานะนี่คือตัวของอะแดปเตอร์นะครับผมที่ไม่ได้แถมมา อยากจะบอกเสริมไปนิดนึงก็คือรองรับกำลังไฟในการชาร์จได้อยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับอาจจะต้องไปหาเพิ่มเติมอะแดปเตอร์ที่มีความเร็ว สี่สิบห้า วัตต์ขึ้นไป ถ้าอยากจะชาร์จตัวแท็บ เอส เก้า ทั้งหลายทั้งแหล่ตรงนี้ได้แบบเร็วๆเลยนะครับอาจต้องเสริมเพิ่มนิดนึง เอ๊ะทำไมไม่แถมนะในฝั่ง iPad ถึงแถมเลย เออ แต่แลกเปลี่ยนกันนะฮะปากกากับอะแดปเตอร์ทุกคนคิดว่าอันไหนน่าจะโอเคกว่ากัน <laughs> ประมาณนี้แล้วกัน ถือว่ามาเทียบความแตกต่างให้เห็นกันชัดๆกับตัวจริงเสียงจริงนะครับกับตัวของ Galaxy Tab เอส เก้า ทั้งซีรีส์ทั้งตระกูลตรงนี้เลย ลองเทียบกันดูได้นะเผื่อเอาไปเสริมการพิจารณาในการจะซื้อแท็บเล็ตนะครับที่หน้าจอสวยกันน้ำด้วยมีการจดกันเขียน Good Note โผล่เข้ามาแล้วก็เก็บไปพิจารณาเพิ่มเติมด้วยแล้วกันนะครับหรือว่าใครมีเรื่องไหนเพิ่มเติมได้นะ อยากให้พูดถึงเจาะลึกตรงไหนนะฮะเดี๋ยวอาจจะทำคลิปแยกเจาะๆเป็นเรื่องๆให้ทุกคนได้ดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับฝากเตือนแล้วกันนะ จะได้แบบว่าแชร์แลกเปลี่ยนความเห็นเสริมๆกันไป หรือใครได้ใช้ไปแล้ว หรือว่าเป็นยังไงซึ่งจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้เนาะตอนที่เขาจะ pre-order เนี่ยเขามีการแบบจ่ายในราคาเริ่มต้นแต่ได้ความจุเพิ่มอย่างเงี้ยถ้าใครทันก็คอมเมนต์บอกได้นะ <laughs> นะเป็นการขิงๆกันเล็กน้อยเออขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะ หรือว่าใครอยากจะดูคลิปอาตี๋รีวิวทุกๆวันนะครับสามารถแวะไปดูกันได้นะครับในฝั่งของ TikTok อันนั้นลงคลิปทุกวันเลยในฝั่งของ YouTube เนี่ยอาจจะมีเริ่มปรับปรับเวลากันเล็กน้อยมีจันทร์พุธศุกร์อย่างนี้ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะยัง subscribe ได้นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอาตี๋รีวิวในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้เพื่อนได้ดูอีกเรื่อยๆเลยนะครับผมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนั่นเองนะครับขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับคลิปนี้นะแต่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีนะฮะทุกคน ใหญ่จริงๆเลย